สามน้ำสู่หน้าใสค่ะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาเลยนะคะ พี่วาดื่มน้ำอุณหภูมิห้องค่ะ สองแก้วใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อล้างลำไส้ทำให้ลำไส้เราสะอาดนะคะ ดื่มค่ะ อืม มืออาบน้ำเรียบร้อยนะคะ อาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อยเลยนะ ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อย พี่วาก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะเพื่อนๆ หยดใส่ฝ่ามือนะคะ อ่า แล้วทำการทาไปบนใบหน้าค่ะ ลำคอด้วยค่ะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็มีตัวช่วยค่ะ ที่นวดนะคะ สวยงามมากค่ะ นวดหัวคิ้วนะคะ นวดเบาๆ แล้วก็นวดหางคิ้วนะคะ แล้วก็นวดแก้มค่ะ นวดหน้าผากนะคะ นี่คือสูตรลับค่ะ ที่เพื่อนๆถามมาว่าทำไมหกสิบยังแจ๋วหน้าใสกิ๊กเลยนะคะ นี่คือสองน้ำที่พี่วาฝึกมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะเพื่อนๆ และเพียง สี่ เดือนค่ะ น้ำหน้าเด็กนะคะ หนิงเซียเรสค่ะ ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เขาผลิตจากเกากี้พันหนิงเซียที่ดีที่สุดนะคะ และมีผลไม้อื่นๆที่บำรุงร่างกาย มีคุณค่าสารอาหารมากมายเลยนะคะ ดื่มตอนเช้าหลังจากดื่มน้ำแล้วนะคะ ตอนท้องว่าง ดื่มเพียงหนึ่งซอง สองออนนะคะ เขาจะเข้าไปบำรุงร่างกายนะคะ ไปดูแลผม ดูแลตา ดูแลกระดูก และดูแลเซลล์ในร่างกายทั้งหมดค่ะ นี่คือน้ำหน้าใส และนี่คือสามน้ำที่ดูแลพี่วาให้หกสิบยังแจ๋วหน้าใสกิ๊กค่ะ